บ้านเราก็อยู่แบบร่มรื่นนะคะ ปลูกแปลงปลูกผักอะไรอย่างนี้ จริงๆมันมีผักตรงเนี้ย ตรงที่มันมีต้นไม้สองอันอ่ะ เอ้ยมันเป็นดอกไม้อ่ะ เยอะมาก แต่ทีเนี้ยมีตะกั่วเนี่ย ทำเดี๋ยวก็ซื้อมาใหม่แล้ว บ้านเราก็เป็นคลองเนี้ย คลองแสนแสบ ย้อนแสง ย้อนแสงมากเลย เนาะ ก็มีหมู่บ้านตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย นี่บริเวณบ้านของดิฉันเนาะ ก็เป็นบริเวณเลี้ยงแมวนิดนึง ซูมเข้าไปนิดนึง แบบนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นแมวของฉัน ที่ต้องตามหา มันน่ารัก
นี่สีสวยมากนะชอบมากแต่ ปลดล็อกไม่ได้ทีนะฮะ
นี่ก็น้องนะคะ
ป้าแหม่มนะ
กำลังก้มหน้าดูอะไรเอ่ย
แต่ว่า สีนี้
แล้วหน้าน้องก็ได้ถูกบันทึก
กลัวแดด
แล้วนะคะ เฮงๆ วู้ ขนมปังทำอะไรเอ่ย
สีอะไรวะ
รวย เงี้ยว
มันต้องปลดล็อกด้วยการทำใส่น้ำดำนะ เป็นใครสงสัย
บายบาย